เรื่องราวตรงนี้ถ้าเกิดอาจารย์เจี๊ยบเป็นนักบัญชีขี้สงสัยมองมุมนี้ยังไงบ้างในฐานะที่คุณ ตรวจสอบบัญชีสืบสวนสอบสวนมาแล้วหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เจี๊ยบมองไงบ้างไม่ได้พูดถึงประเด็นข้อเท็จจริงนะ
อ่าค่ะอาจารย์ก็อาจจะพิจารณาก่อนนะคะว่าระหว่างคุณดุกดิกก็คือเจ้าของรถเนี่ยนะคะ
อ่า ครับ
ที่เอาไปปล่อยให้กับปล่อยเช่าให้กับคุณองุ่น
ครับ
นะคะทั้งสองคนเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกันหรือเปล่าคือมีเจตนาตั้งแต่ต้นเลยนะคะอาจารย์ที่ไม่ใช่เป็นการให้เช่ากันโดยปกติ
ครับ
หมายความว่าจะมีการเอาเอารถเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นแล้วก็จะโกงไฟแนนซ์นะคะอาจารย์
หลอกไฟแนนซ์นะคุณดุกดิกเนี่ยครอบครองรถอยู่ก็ทำเป็นแกล้งว่าองุ่นมาเช่ารถไปแล้วไปถอดแล้วตัวเองจะไม่ต้องจ่ายค่างวดรถไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมองุ่นก็เอารถไปถอดชำแหละขายแล้วก็ไปฟ้องกับองุ่นเองซึ่งองุ่นนั้นอาจจะใช้บัตรประชาชนปลอมหรือไม่ใช่ตัวจริงหรือไม่ได้มีองุ่นจริงๆก็ได้ดังนั้นไฟแนนซ์อาจจะตามตัวองุ่นไม่เจอแต่รถของไฟแนนซ์เสียหายไปแล้ว
อ่าใช่ รับผิดชอบ ค่ะ อืม
อันนี้คุณมองว่าเป็นไปได้ว่าคนเช่า กับคนที่ให้เช่ารู้เห็นเป็นใจกันคนเดือดร้อนคือไฟแนนซ์
อ่าใช่ค่ะอาจารย์อันนี้ตัวแรก
คุณคุณเคยเจอไหมเคสแบบนี้เคยเจอไหม
เจอเคยเจอเคยเจอ
เคยเจอนะเออ
เคยเคยได้ยินเรื่องเล่ากันมาเหมือนกันนะคะ
อ่าอ่าเคยได้ยินเรื่องเล่าอันนี้คือประเด็นแรกในมุมที่คุณคิด
ค่ะ ค่ะ
ในมุมอีกมุมหนึ่งมีอีกไหม
มีมีค่ะอาจารย์
มุมไหนอีก
ก็คือเอ่อคุณ ดุกดิกเนี่ยไม่รู้หรอกในฐานะเจ้าของรถอ่า
อ่าบริสุทธิ์ใจเลยมีรถฉันก็อยากหารายได้ปกติ
ใช่ค่ะก็ ปกติเลยแต่ว่าคุณองุ่นนะคะรู้เห็นเป็นใจกับเจ้าของที่รับจำนำรถน่ะ
ครับ
โรงรับจำนำอะนะคะ
อืม อืม
คือคุณสมชายใช่ไหมคะอาจารย์คือรู้เห็นเป็นใจกันหรือทำเป็นกระบวนการเลยแบบนี้
ครับ อืม
เออหมายความว่าใช้บัตรอาจจะใช้บัตรประชาชนปลอมเข้าไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มแล้วทำหน้าที่
เป็นนกต่อ
ไป อ่าไปเช่ารถกับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้ทำเป็นบริษัทกิจจลักษณะอะไร
ครับ
คนที่ทั่วไปอยากมีรายได้ก็เข้ากลุ่มนี้นี่แหละปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แฝงตัวเข้าไปตรงนั้นแล้วเอารถออกมามามาให้คุณสมชายแล้วคุณสมชายเนี่ยก็เอาเอารถมาจอดเพื่อเตรียมตัวจะถ่ายเทรถคันนี้ไปที่อื่น
อืมอืม ครับ อืม
เป็นกระบวนการระหว่างคุณองุ่นกับคุณสมชายค่ะอาจารย์
ซึ่งในข้อเท็จจริงยังไม่รู้นะเป็นยังไงนะเราแค่สมมุติในฐานะนักบัญชีที่สงสัยว่า มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะแต่ต้องไปพิสูจน์หาข้อเท็จจริงกันนะครับอันนี้ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
คิดว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ มันอาจก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเราก็เคยเห็นเรื่องราวแบบนี้อยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
และบางที คุณองุ่นนั้นอาจจะเป็นแค่เพียงลูกน้องของสมชายด้วยซ้ำนะ
อ่าใดๆก็ไม่รู้แหละ
สมชายอาจจะสั่งองุ่นมาหรือทำเป็นกระบวนการเหมือนข่าวในปีหกแปดที่มีกันอยู่ทำเป็นทำธุรกิจบังหน้าเพื่อมาหลอกเช่ารถเขาแล้วก็เอารถเขาไปขายต่างประเทศ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
อ่าอันนี้ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้อาจจะต้องมีการตรวจร่วมเส้นเงินนะคะระหว่าง
เส้นเงินเออเพราะว่า องุ่นเอารถไปจำจำนำถูกไหมจะต้องมีเงินโอนเข้าองุ่นถ้าไม่โอนเข้าก็ต้องรับเป็นเงินสด
ค่ะ ค่ะ อ่ ค่ะ
สมชายเป็นผู้จ่ายเงินก็ต้องมีเส้นทางว่าสมชายแสนห้าตรงนี้สมชายเอาเงินตรงไหนไปจ่าย
อืมใช่ค่ะ
มันต้องมีที่มาที่ไปของเงิน
ถูกต้องค่ะอาจารย์
อ่าอันนี้ก็ต้องฝ่ายสืบสวนก็ต้องไปดูแล้วว่าจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อันนี้
อันนี้แค่เพียงบางส่วนเนาะ
นักบัญชีแค่สงสัยนะแค่สงสัยอ่ะ
ค่ะ